ค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ วันนี้เราก็จะ ไปเอาสับปะรดนะคะ จากเพจอีจันนะคะ แล้วก็จะมี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอากล้วยมาให้พวกเราชาวช้างนะคะ ที่บ้านตาทิศนะคะ ตอนนี้ก็เยอะมากนะคะ คุณยายก็จะเอาไปแบ่งนะคะ ควานช้างนะคะ ที่มารับสับปะรดนะคะ นี่กล้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ตรงที่ เขาแจกสับปะรดนะคะ ตรงหน้าบ้านตาทิศกันนะคะ ตรงหน้าหมู่บ้านนะคะ ตรงศาลาตรงที่เคยลงสับปะรดประจำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ไปเอาไปให้พ่อควานแม่ควานนะคะ ไปได้กินนะคะ กล้วยสุกแล้วนะคะ เยอะมากนะคะ เป็นกล้วยหอมนะคะ เราจะเอาไปแบ่งปันกันกินนะคะ เพราะว่าเยอะจากคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ได้มอบกล้วยนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้ว เราก็ให้ช้างกินบางส่วนนะคะ เพราะว่าเป็น กล้วยน้ำหอมนะคะ เราจะให้กินเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอเคยบอกว่าถ้ากินเยอะก็ จะท้องอืดนะคะ เราก็เลยไปแบ่งให้คนกินมั่งนะคะ ช้างกินน้อยๆ คนก็กินมั่งนะคะ ก็แบ่งกันกินเพราะว่าเยอะมากนะคะ ไปเราไปกันเลยนะคะ เราจะไปที่ตรง แจกสับปะรดกันนะคะ เราไปกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่แจกสับปะรดกันนะคะ ก็เราในบรรยากาศนะคะ ก็ เอากล้วยมาแบ่งให้ควานช้างนะคะ กินไม่หมดเพราะว่าเยอะมาก <laughs> เอามาให้แบ่งให้ควานนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
มาเอาเด้อใครจะเอากล้วย นี่นะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ เอาถุงใส่เอา
หน่อยก็ใส่แบบหน่อยๆบิไปเลย
<laughs> นี่นะคะ
เอกสารของที่ผมส่งอยู่กลุ่มไหน อยู่กลุ่มหนึ่ง อยู่กับใครอยู่กับตาบอก
อยู่กับยายนี่แหละเดี๋ยวค่อยเอา
ขั้นในกลุ่มหนึ่งเนี่ย
คันหนึ่ง มากี่คันแล้ววันนี้หมดมาเอาหวานี่ มาเอานะคะแม่แพรแม่ในถุง เอาไปกิน เอาให้ควานกินนะคะ เอาให้ควานไปกินนะคะ งอมอยู่
เอาถุงใส่เลยเนาะ
นี่ถุงเอาถุงมาให้แล้วนี่ค่ะ แบ่งกันกินนะคะ โอ้ย
รวยแล้วกี้ เอออย่างนี้นี่นี่นี่เออนี่
ก็จะสุกนะคะ เอาไปให้ควานนะคะ
เออ
แบ่งควานกิน
ลงรถ
แบ่งควานกิน
ครับผม ดูปลาใส่ถุงจะว่านาดู
ไปใส่ถุง ไม่ใส่ถุงเอา
เนาะ โอ้บุเขาเนี่ยล้นบอกเก็บเขาเนี่ย
นี่นะคะก็ ตอนนี้มากี่คันแล้ววันนี้
เก็บไปหาทางเทอรี่นะ
วันนี้มากี่คันแล้วตา กำลังมาคันเดียวนะคะ ก็ควานช้างยังลงอยู่นะคะ ตอนนี้
ย่ารู้จักเรียนเน่า เออจับเรียนงาม
ก็ ควานช้างยังลงอยู่นะคะ ก็ เยอะมากนะคะ กลุ่ม140เชือกนะคะ ก็ขอบคุณเพจอีจันนะคะ ขอบคุณลูกเพจทุกๆท่านนะคะ ที่ ได้ร่วมบริจาคอาหารช้างเป็นต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็คุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ เอากล้วยหอมนะคะ มาให้ก็กินไม่หมด เพราะว่าเรา เยอะก็มาแบ่งให้กับควาน ช้างได้กินด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาได้แค่คันเดียวนะคะ ได้แค่คันเดียว นี่นะคะ ก็กำลังลงกันนะคะ ก็ เยอะมากนะคะ กลุ่ม140เชือกนะคะ กลุ่ม2ก็จะเป็นควานจอยนะคะ ควานจอยก็อยู่ประมาณ50เชือกนะคะ50เชือกกลุ่ม2นะคะ กลุ่ม1จะเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ก็140เชือกนะคะ ก็จะมี ทางฝั่ง สุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ ทั่วเลยนะคะ กลุ่มหนึ่ง กลุ่ม3จะเป็นบ้านขุนชัยทองนะคะ ก็40กว่าเชือกนะคะ47เชือก แล้วก็บ้านทลาดนะคะ บ้านเบงทลาดนะคะ ก็ เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เยอะเท่ากลุ่มหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ50กว่านะคะ ก็ กลุ่มหนึ่งจะเยอะกว่าเพื่อนนะคะ140เชือกนะคะ ก็จะมาลงอยู่ที่นี่นะคะ หน้าบ้านตาทิศนะคะ ทุกบ้านก็จะมีบ้านตาทิศบ้าน น้องบัวตากลางนะคะ ประปลายกระโพ กระเจ้านะคะ ก็มา เรื่อยๆนะคะ ก็มีเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก่อนก็แค่112เชือกนะคะ ตอนนี้ถึง ถึง 140 เชือกนะคะ เพราะว่าเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ ก็ ทางเพจอีจันก็จะได้เพิ่มสับปะรดให้กับกลุ่มหนึ่งอีกหนึ่งคันนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนช้างเยอะมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ ขอบคุณเพจอีจันลูกเพจอีจันทุกๆท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข คิดทำการสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ใจดีใจบุญ FC ใจดีใจบุญนะคะ ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนอาหารผลไม้ของช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้ร่ำรวยมีโชคลาภ ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ